ปลายเดือนกรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง เรือ USS Indianapolis เรือประเภท Heavy Cruiser ได้รับมอบหมายภารกิจลับสุดยอด คือการขนส่งชิ้นส่วนของระเบิดนิวเคลียร์ Little Boy ซึ่งเป็นระเบิดที่จะถูกนำไปทิ้งลงที่เมืองฮิโรชิมา ปลายทางคือเกาะตีเนียนในหมู่เกาะมาเรียนา ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐที่ใช้ประกอบระเบิด การขนส่งใช้เวลาเพียง สิบ วัน และถือว่าเร็วมากในยุคนั้น หลังจากส่งมอบภารกิจเรียบร้อยแล้ว USS Indianapolis มุ่งหน้าไปยังฟิลิปปินส์ แต่ไปไม่ถึง และได้ถูกเรือดำน้ำของญี่ปุ่น ยิงตอร์ปิโดใส่ และจมลงในทะเลฟิลิปปินส์ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ลูกเรือกว่า สามร้อย คน เสียชีวิตทันที และอีกกว่า เก้าร้อย คน ลอยคอในทะเลนานถึง สี่ วัน โดยไม่มีน้ำหรืออาหาร และถูกฉลามโจมตีอย่างโหดร้าย ไม่มีการค้นหาเพราะภารกิจเป็นความลับ และไม่มีใครรู้ว่าเรือหายไป สุดท้ายมีผู้รอดชีวิตเพียง สามร้อยสิบหก คน ถือเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางทะเลที่เลวร้ายที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐ แม้จะส่งมอบระเบิดได้สำเร็จ แต่ชะตากรรมของเรือและลูกเรือกลับต้องจบลงด้วยความโหดร้าย